ส่องนกในธรรมชาติ วันนี้หมอกสวย เมฆสวยหมอก แล้วก็ได้แอบส่องนกด้วย เป็นโอกาสดีๆ นี่เป็นนกในธรรมชาติจริงๆเลยนะ แต่ไม่ทราบชนิดของนก แต่เป็นซูมด้วยกล้องมือถือก็อาจจะได้ภาพที่ไม่เพอร์เฟกต์นัก ไม่บินด้วยนะ ว้าว ว้าว หมอกที่เราเห็น อยู่เบื้องหน้า นี่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว เป็นบริเวณบ้านของเราเอง จริงๆแล้วเมื่อสักครู่ที่เราจะออกมาถ่ายหมอกหนากว่านี้นะ แต่ว่าเรามัวแต่เตรียมตัว กลัวแบบเปียก เปียกหมอกอะไรอย่างเงี้ย ก็ อ่า มัวแต่หาเสื้อหาหมวกอะไรอยู่ กว่าจะออกมาก็ประมาณนี้ เขาเรียกว่าภาพบรรยากาศสวยๆ จะสั้นมาก แต่ก็ยังมีโอกาสได้ถ่าย ลองดู ลองมองดูทุ่งหญ้าเขียวขจีเลย แล้วก็มองไปไกลๆเบื้องหน้า ก็จะเป็นเมฆหมอก วันนี้เป็นบรรยากาศที่ดีเพอร์เฟกต์มาก แต่น่าเสียดายที่กล้องของเราเป็นมือถือนะ แต่ขนาดมือถือเราก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศให้ได้มากที่สุด สวยจริงๆเลย ทะเลหมอกในวันนี้ เนี่ยเป็นภาพบรรยากาศที่แท้จริงเลยนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ วัน วันนี้ตื่นเช้ามาแบบ อืม ดีใจมากเจอ แต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้มีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดมีหมอกอะไรประมาณเนี้ย ก็บรรยากาศภายในกลางวันอะไรจะร้อนมาก แต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะที่เราถ่ายมุมนี้ก็จะเป็นมุมสวนผักของเรา แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศ ร่วมไปด้วยกับ อ่า บรรยากาศหมอกด้านหน้า วันนี้เป็นภาพได้ภาพได้วิดีโอที่แบบสวยสวยจริงๆ สวยมากๆ ซึ่งเป็นภาพบรรยากาศที่เราไม่เคยถ่ายได้มาก่อนใน ไม่เคยถ่ายวิดีโอติดภาพแบบนี้มาก่อน นานมากแล้ว เพราะว่าพื้นที่ของประเทศไทยเป็นพื้นที่โซนอากาศร้อน แต่วันนี้ได้ภาพแบบนี้มา สวยจริงๆ เป็นครั้งแรกเลยที่สวนผักได้ถ่ายภาพ เอ้ย ได้ถ่ายวิดีโอร่วมกับสวนข้าวโพดและมีหมอก เนี่ยพอ พอฟ้าเริ่มเปิดปุ๊บ แบบมีแสง หมอกก็จะจางหายไปทันทีเลย แต่ภาพที่ ภาพที่เห็นด้านหน้าก็จะเป็นฝูงนกบินด้วยนะ เนี่ย เนี่ย ด้านหน้ามีนกอยู่ เวลา เวลาที่ถ่ายนกหรือแอบส่องนกอะไรเงี้ย ก็คือจะต้องแบบค่อนข้างไม่มีเสียงนะ ถ้ามีเสียงนี่ก็คือแบบยังไงก็จะไม่ได้ภาพของเขา ไม่ได้วิดีโอของเขา ลองดูน้ำค้างที่ราวผ้า นี่อ่ะ พูดง่ายๆเลย เป็นบรรยากาศที่แบบสุดยอดจริงๆ ขณะที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยนะ มีแบบเหมือน เหมือนละออง เหมือนฝอยละอองของน้ำค้างด้วย แล้วต้นผักเนี่ยจะชอบมากนะ ว่ามีน้ำค้างแบบนี้แล้วก็เขาจะเติบโตได้ดีมาก ดีกว่าปกติ เพราะว่าโดยธรรมชาติถ้าเกิดเรารดน้ำในน้ำก็จะมีสารคลอริน แต่พอมาเป็นฝนตกหรือว่าหมอกในธรรมชาติอย่างเงี้ย ก็จะไม่มีสารใดๆ แล้วก็ เอ่อ โดยเป็น เป็นธรรมชาติของระหว่างผักกับ กับน้ำในธรรมชาติ เขาจะเติบโตได้ดี เนี่ยอย่างเช่น เดี๋ยวเราจะมองส่องไปที่ ลองดูนะ สวน สวนข้าวโพดแบบเนี้ย เขาก็จะเติบโตได้ดี และก็เติบโตได้เร็วมากเนี่ย ไม่ใช่สวนข้าวโพดอย่างเดียวนะ จะเติบโตได้เร็ว หญ้าหรือต้นกฐินหรือวัชพืชข้างกำแพงอย่างเงี้ย ก็จะเติบโตได้เร็ว พูดง่ายๆเลยเป็นแนวร่วมกับถ้ามีฝนมีหมอก หญ้าทุกอย่างวัชพืชทุกอย่างก็จะเติบโตได้เร็วเช่นกัน ถึงจะสายแล้วแต่ว่าหมอกก็เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ย ตอนนี้เริ่มมีหมอกอีกครั้งหนึ่งแล้ว แบบนกกาอะไรอย่างนี้จะชอบมากเลยนะ เขาก็จะออกมาร้องมาบิน แต่เราถ่ายวิดีโอก็คือเป็นสิ่งแปลกปลอมสำหรับ เอ่อ อะไรนะ ในธรรมชาติเนาะตัวเราอะ แล้ว นกก็บินหนีหมดเลย บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่